ใบเตย เตรียมบอกลาอาร์สยาม ทุ่มเงินซื้อลิขสิทธิ์เพลงดังของตัวเองแบบเหมาๆ สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้พบกับช่องไอ้หนุ่ม Channel เช่นเดิมนะครับผม ก่อนจะไปชมคลิปกันฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม ใบเตยเตรียมบอกลาอาร์สยามมิถุนายนนี้ ทุ่มเงินซื้อลิขสิทธิ์เพลงเหมาทั้งหมดแต่ยังเรียกใบเตยอาร์สยามได้อยู่ ไม่ติดลิขสิทธิ์ เรื่องงานในวงการขอให้ดวงพาไปเอง ล่าสุดลูกทุ่งเซ็กซี่ตัวแม่สั้นเสมอหูใบเตยอาร์สยาม ซึ่งมีข่าวแว่วๆมาว่าอีกไม่กี่เดือน นักร้องลูกทุ่งสาวสุดแซ่บอย่างใบเตยอาร์สยาม หรือที่รู้จักกันที่ใบเตยสุธีวรรณก็จะเตรียมโบกมือลา ทางค่ายของอาร์สยาม เพราะหมดสัญญากับค่ายทางอาร์สยามแล้ว ล่าสุดวันที่ 20 เมษายน 2565 ที่ผ่านมา ทางด้านของนักข่าวบันเทิงของช่องหนึ่ง ได้เผยบทสัมภาษณ์ของใบเตย เกี่ยวกับเรื่องนี้ในงานบวงสรวงละครเรื่องบัลลังก์ลูกทุ่งนั่นเอง ซึ่งใบเตยได้ระบุว่าเป็นการตัดสินใจของใบเตย โดยจะหมดสัญญาลงในเดือนมิถุนายนนี้ ซึ่งตนก็ได้ทุ่มเงินซื้อลิขสิทธิ์เพลงมาทั้งหมด เพราะติดว่าตัวเองยังไงก็คือนักร้อง ทุกเพลงมันคือเพลงของใบเตย ก็มีการคุยกับค่ายหมดแล้ว และเป็นไปด้วยดี จากนี้จะได้เห็นผลงานของใบเตยที่หลากหลายมากขึ้น ซึ่งใบเตยก็ได้เปิดเผยอีกว่า รู้สึกใจหายมาก แต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องของการจากลา อีกทั้งในช่วงหลังทางค่ายของอาร์สยามก็ทำธุรกิจเพลงแบบไร้พรมแดนมาสักพักหนึ่งแล้ว ตัวใบเตยก็คืออาร์สยามไปครึ่งหนึ่งอยู่แล้ว ณ วันนี้ตัวเองมีครอบครัวมีลูกแล้ว เหมือนแต่ว่าที่ได้ออกมาใช้ชีวิตในแบบของตัวเองแบบปกติ เรื่องการทำงานให้เป็นเรื่องของความร่วมมือกันมากกว่า อีกทั้งงานอีกหลายชิ้นที่ยังทำอยู่กับค่าย ก็ยังค้างคาอยู่กันในปีนี้ ซึ่งยังร่วมงานกันได้ตลอด ส่วนนามสกุลอาร์สยามก็ยังใช้เหมือนเดิม ซึ่งซื้อลิขสิทธิ์มาหมดแล้ว ต่อให้ไม่ใช่คนเรียกก็เรียกแบบนั้นอยู่แล้ว เพราะมันเห็นอะไรที่ลืมไม่ได้ ซึ่งใบเตยก็ได้บอกว่าใบเตยไม่ได้ซีเรียสกับตรงนี้เลย เรียกแบบไหนก็ได้ สุดท้ายทุกๆคนก็คงจะเรียกแบบเดิมนั่นเอง และล่าสุดก็คือใบเตยอาร์สยามก็ได้เข้าพิธีบวงสรวงละครเรื่องใหม่ของทาง Workpoint ช่อง 23 นั่นเอง ซึ่งเป็นการประเดิมงานละคร ที่มาประชันบทบาทกัน ในตัวละครของสองลูกทุ่งค่ายยักษ์ใหญ่อย่างใบเตยอาร์สยาม และเป่าเปาวลีพรพิมลนั่นเอง ยังไงก็รอติดตามความเคลื่อนไหวและผลงานของนักร้องลูกทุ่งตัวแม่ สั้นเสมอหูอย่างใบเตย และอย่าลืมเป็นกำลังใจกับผลงานที่เธอจะออกมาสู่สายตาให้ประชาชนได้รับชมกันด้วยนะครับผม